สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ แฟนช่องบ้านลัคกี้2565 ทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับผม ทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 14 นะครับ วันที่ 14 เดือนพฤษภาคม 2567 นะครับ ตรงกับวันอังคารนะครับผม ก็มีแนวทางโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยมาฝากนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะครับผม นำมาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ ไว้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับผม ไว้ดูว่าเป็นแนวทางนะครับ ก็ในงวดนี้ก็ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัย FC หลายนะครับ เลขหลุดไปนะครับผม แต่สำหรับงวดนี้บ่น่าจะพลาดนะครับผม คิดว่าบ่น่าจะพลาดนะครับ ความมั่นใจก็สูงนะครับ ความมั่นใจสูงมากนะครับงวดนี้ อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขอะ ก็ขอฝากคำเตือนนะครับ ไว้กับพี่น้องนำนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้อง ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบแนวทางตัวเลขนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามไว้แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับ จะได้บ่พลาดชมคลิปใหม่ๆ นะครับผม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม จะได้เบิ่งแนวทางต่อเนื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่นะครับ 16 งวดประจำวันที่ 16 เดือนพฤษภาคม 2567 นะครับ โค้งสุดท้าย เลขในตารางงวดนี้นะครับ เลขในตารางนะครับ ก็มี 1963 นะครับ 196352 นะครับ เลขที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับ ก็มี 19652 นะครับ 19652 นะครับ เลขคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับ ส่วน รัฐบาลไทยมาครบบนนะครับ มาครบบนนะครับผมมาครบบน ก็มี1 3 4 5 6 9นะครับ1 3 4 5 6 9นะครับผม มาครบบนนะครับ ส่วนติดบนนะครับผมติดบนงวดนี้จะเป็นงวดที่26นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่26นะครับหลุดแค่งวดเดียวนะครับหลุด งวดที่24นะครับ หลุดงวดที่24นะครับสำหรับมาครบติดบนนะครับเลขติดบน3ตัวนะครับ26งวดติดนะครับ ผิดแค่งวดเดียวงวดที่24นะครับ ก็มีเป็น5 4 6นะครับ5 4 6นะครับผม ส่วนเด่นบนนะครับเด่นบนก็6กับ9นะครับผม6กับ9เน้นที่6นะครับ9ด้วยนะครับเพราะว่า9นี่ก็คิดว่าน่าจะมานะครับ แต่ผมมั่นใจจะน่าจะเป็นหลักร้อยนะครับส่วน9นะครับคิดว่ามั่นใจน่าจะเป็นหลักร้อยนะครับผม แต่ว่ากับว่าแนวนะครับของมันมีหักนะครับไปตัวใดก็ได้ไปลักใดก็ได้ใดก็ได้นะครับผม สำหรับตัวเลขนะครับ จับคู่นะครับผมจับคู่ก็61 63 69แล้วก็91นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อย3905นะครับ3905นะครับผมเน้นที่3กับ9นะครับ เน้นที่3กับ9ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็มี961 661 391แล้วก็963นะครับ นี่สำหรับ เลข3ตัวนะครับมี4หางนะครับผม3ตัวมี4หางนะครับ สำหรับจับคู่ตัวที่เน้นนะครับผมก็คือ61นะครับแล้ว91นะครับ61แล้วก็91นะครับผม ส่วนหลักร้อยก็3 6 9นะครับตัวเน้น3ตัวก็มี961นะครับ3ตัวนี้ก็อยากให้ซื้อทั้ง4ตัวนะครับผมคิดว่าวันนี้ถ้างวดนี้มาก็มาตรงๆนะครับ แต่มาก็มาตรงๆพี่น้อง กลับไปนั้นจักน้อยนะครับตัวไปนั้นจักน้อยนะครับผมตัวไปนั้นจักน้อยหนึ่ง ว่าบางเทื่อมันก็ ออกโต๊ดกับนี้นะครับ สำหรับมาครบล่างนะครับมาครบล่างวันนี้ก็จะมี6ตัวนะครับ1 2 3 1 2 3 7 8 5นะครับหลักร้อยวันนี้ว่าน่าจะพลาดนะครับ แม่นขออภัยครับครบล่างวันนี้ว่าน่าจะพลาดนะครับ น่าจะมาครบแน่นอนนะครับแต่เลขตัวเลข6ตัวนะครับผม ส่วนมาครบล่างก็มี 6 ตัว วิ่งล่างก็มี 2 ตัวนะครับ 5 กับ 8 นะครับ เน้นที่ 5 นะครับ 5 กับ 8 เน้นที่ 5 นะครับ สำหรับ จับคู่นะครับมี 5 หางนะครับ 51 57 52 82 แล้วก็ 83 นะครับ เน้นที่ 51 กับ 57 นะครับผม เน้น 51 กับ 57 นะครับ ตัวเลขก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางของ งวดประจำวันที่ 16 นี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเข้ากลุ่มแบ่งปันน้ำใจฟรีนะครับ นี่ครับเข้ากลุ่มแบ่งปันน้ำใจฟรีนะครับ ผมเข้ากลุ่มฟรีนะครับลาวน้อยนะครับ ส่วน ID Line ก็ อนุวัต271นะครับอนุวัต271นะครับผมนี่ครับใครอยากจะเข้ากลุ่มฮานอยแม่นๆนะครับ ผมฮานอยแม่นๆถูกทุกวันนะครับ ได้ทุกวันนะครับ ผมก็ เข้ากลุ่มมาได้นะครับ เข้าฟรีนะครับ ผมทักแชท add ไลน์เข้ามานะครับ ผม สำหรับใครที่ นั่นก็มีเบอร์โทรนะครับใครที่ กด ID ไลน์ให้เป็นนะครับ ก็มีเบอร์โทร 0918902151 ครับ 0918902151 นะครับผมสำหรับเบอร์โทรนะครับ โทรเข้ามาครับ ผมบอกว่าขอเข้ากลุ่มนะครับ จะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ผม add ไลน์ add ID ไลน์มานะครับ เดือนหนึ่งก็ผิดประมาณ30,000นะครับ30,000 40,000ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเดือนนี้เพิ่งผิดไปแค่วันเดียวนะครับ เดือนนี้นะครับ เพิ่งผิดไปแค่วันเดียวนะครับ นี่วันที่14แล้วนะครับ14วันผิดแค่หนเดียวนะครับ สำหรับฮานอยนะครับ ผมก็ ทักแชทมาได้ครับผม ขอฝากไว้นะครับพยาเขากลุ่มนะครับ ผม เอาละครับสำหรับวันนี้ก็มีแนวทางมาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมันร่ำรวยถูกหวยร่วมกันนะครับ โชคหมันร่วมกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมก็ ใครชอบก็จัดใครผัดก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับจัด ชอบจัดขัดผ่านนะครับมากระเบื้องผมความบันเทิงนะครับให้กำลังใจกันไปนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยนะครับถูกหวยร่วมกัน ทุกๆงวดนะครับ ผม ก็ ย้ำนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับ สำหรับแนวทางของผมนะครับ ผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ ผม สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคหมานนำกันนะครับรวยๆครับ สวัสดีครับ